ขั้นตอนการลงทะเบียนโครงการเราชนะ โครงการเราชนะ เปิดลงทะเบียนและตรวจสอบสิทธิคุณสมบัติเราชนะ วันแรกวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา หนึ่ง เข้า website ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม สอง เมื่อไปถึงหน้าแรก ให้กดปุ่มลงทะเบียนใหม่ สาม หลังจากนั้นจะมีรายละเอียด ข้อตกลงให้กดยินยอมรับเงื่อนไขและกดปุ่มยืนยัน สี่ เข้ามาสู่หน้าลงทะเบียนที่ให้กรอกข้อมูลส่วนตัว ได้แก่ ชื่อนามสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชน รหัสหลังบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด และเบอร์โทรศัพท์ ห้า เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมีรหัส โอ ที พี ส่งมายังผู้สมัคร จากนั้นให้กรอกรหัส โอ ที พี และระบบเมื่อได้รับข้อมูลแล้ว จะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติตามเงื่อนไขต่อไป